ยินดีต้อนรับสู่หลอนเล่าเรื่อง สถานที่แห่งนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความลึกลับเรื่องเล่าสยองขวัญและตำนานที่ยังไม่มีใครกล้าพิสูจน์ จงเตรียมใจให้พร้อมเพราะทุกเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังอาจทำให้คุณขนลุก และไม่กล้าปิดไฟนอนในคืนนี้ ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามความสยองไปพร้อมกันเลยครับ กระสือกินไส้ หมู่บ้านหนองขวัญเป็นหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่กลางทุ่งนาและป่ารกไม่มีไฟฟ้าใช้ผู้คนยังคงใช้ตะเกียงและคบไฟส่องทางในยามค่ำคืน ที่นี่มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับบอผีกระสือมานานแสนนานว่ามันเป็นวิญญาณของหญิงแก่ที่สืบทอดมนต์ดำ ต้องคอยกินของเน่าเสียและเลือดสดๆเพื่อความอยู่รอดโดยเฉพาะไส้ของเด็กแรกเกิด คืนหนึ่งในฤดูหนาวอันเงียบสงัดบ้านของแม่พินซึ่งเพิ่งคลอดลูกชายได้เพียงสามวันถูกปกคลุมด้วยความมืดมิดแม่พินนอนกระสับกระส่ายเพราะได้ยินเสียงหมาเห่าหอนเป็นระยะเหมือนมันกำลังเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรเห็น พ่อวันแฟนของแม่พินลุกขึ้นจากที่นอนคว้าคบไฟออกไปดูแต่พอเปิดประตูบ้านเท่านั้น เองลมหนาวก็พัดกรูเข้ามาอย่างแรงกลิ่นเหม็นเน่าฉุนลอยมากับสายลมจนพ่อวันต้องยกมือปิดจมูกทันใดนั้นเขาเห็นดวงไฟสีเขียวสลัวลอยอยู่กลางอากาศไม่สูงนักมันค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ กระสือพ่อวันร้องลั่น ดวงไฟสีเขียวส่องให้เห็นหัวของหญิงแก่ใบหน้าซีดเผือดปากเลอะไปด้วยคราบเลือดไส้และอวัยวะภายในห้อยระยงระยางไหลตองแต่งเหมือนงูพ่อวันตัวแข็งทื่อตะโกนสุดเสียงเรียกแม่พินให้รีบปิดประตู แต่ไม่ทันแล้ว กระสือพุ่งตรงไปยังบ้านมันแทรกผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆเข้าไปขณะที่แม่พินกอดลูกแน่นตัวสั่นงันงกแสงสีเขียวฉาบทั่วห้องเผยให้เห็นร่างท่อนบนที่ลอยได้ของมันดวงตาแดงฉานจ้องมองมาที่เด็กน้อยท้องของมันร้องครืดคราดเพราะความหิว อย่ามายุ่งกับลูกกูแม่พินกรีดร้องคว้าผ้าห่มคลุมลูกแน่น ทันใดนั้นเสียงพระสวดมนต์ก็ดังขึ้นจากข้างนอกพ่อวันวิ่งไปปลุกหลวงพ่อที่วัดพร้อมกับชาวบ้านที่ถือคบไฟและหอกไม้ไผ่ปลายแหลมกระสือหันขวับไปทางหน้าต่างมันคำรามลั่นด้วยความโกรธแต่ไม่กล้าเข้าใกล้เสียงสวดมนต์ก่อนจะทะยานพุ่งออกไปในความมืด รุ่งเช้าชาวบ้านออกตามหาต้นต้อของกระสือและไปพบหญิงชราคนหนึ่งนอนหมดแรงอยู่ในกระท่อมท้ายหมู่บ้านปากของนางยังมีคราบเลือดแห้งติดอยู่ทุกคนรู้ทันทีว่านางคือกระสือที่ออกหากินเมื่อคืนพวกผู้ชายจึงช่วยกันจุดไฟเผากระท่อมไม่ให้นางฟื้นคืนชีพกลับมาอีก แต่ถึงกระนั้นทุกคืนที่ไร้แสงจันทร์หมู่บ้านหนองขวัญยังคงมีเสียงหมาหอนโหยหวนและชาวบ้านหลายคนก็ยังอ้างว่าเห็นดวงไฟเขียวลอยไปมาอยู่ไกลๆเหมือนกับว่าผีกระสือยังไม่ไปไหน ในอดีตการหมู่บ้านหนองขวัญเป็นเพียงชุมชนเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่กลางทุ่งนาว้างไม่มีไฟฟ้าใช้เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทั้งหมู่บ้านก็จมอยู่ในความมืดมิดมีเพียงแสงตะเกียงน้ำมันที่กระพริบไหวท่ามกลางสายลมหนาว ชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่าทุกคืนเดือนมืดผีกระสือจะออกล่าเหยื่อมันเป็นวิญญาณของหญิงแก่ที่ร่ำเรียนวิชาอาคมต้องห้ามพอสิ้นอายุขัยวิญญาณของนางไม่ได้ไปไหนกลับกลายเป็นสิ่งอัปมงคลที่ออกหากินในยามราตรีชอบกินของเน่าเสียและของสดโดยเฉพาะไส้ของเด็กแรกเกิด คืนหนึ่งในเดือนเจ็ดหมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบแม่พินเพิ่งคลอดลูกชายได้เพียงสามวัน นางเป็นหญิงร่างเล็กผิวขาวซีดจากการเสียเลือดระหว่างคลอดคืนนี้นางนอนกอดลูกไว้ในเบาะขณะที่พ่อวันสามีของนางนั่งกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่ข้างๆเสียงหมาเห่าหอนดังขึ้นจากท้ายหมู่บ้านเหมือนมันเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มนุษย์ไม่อาจมองเห็นได้จากหนึ่งตัวกลายเป็นหลายตัวพร้อมเสียงหอนยาวแหลมเสียดแทงความเงียบของค่ำคืน พ่อวันขมวดคิ้วลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างออกมองไปในความมืดทันใดนั้นสายลมเย็นเฉียบก็พัดกรูเข้ามากลิ่นเหม็นเน่าฉุนลอยมากระทบจมูก มันมาแล้ว ดวงไฟสีเขียวสลัวลอยต่ำอยู่ที่ริมทุ่งนาค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ทุกย่างก้าวของมันหมาหอนโหยหวนขึ้นเป็นเท่าตัวพ่อวันตัวสั่น รีบปิดหน้าต่างแน่นตะโกนเรียกแม่พินให้รีบอุ้มลูกเข้าไปหลบ แต่ไม่ทันแล้ว ดวงไฟลอยสูงขึ้นก่อนพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วพ่อวันเห็นเต็มตามันคือศีรษะของหญิงชราใบหน้าซีดเผือดดวงตาสีแดงฉานเหมือนเลือดกรามยาวจนผิดมนุษย์ปากเปิดไปด้วยคราบเลือดดำข้นลำไส้และอวัยวะภายในของมันห้อยระโยงระยางเลือดหยดลงพื้นเป็นทางยาว กระสือ แม่พินกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวนางรีบกอดลูกไว้แน่นมันพุ่งตรงมาที่บ้านพ่อวันคว้าขวานด้ามยาววิ่งไปปิดประตูแน่นแต่ไม่ทัน กระสือทะลวงร่างเข้ามาทางช่องหน้าต่างเล็กๆแสงสีเขียวฉาบไปทั่วห้องทำให้ทุกสิ่งดูบิดเบี้ยวแม่พินถอยหลังจนติดฝา นางเห็นกระสืออ้าปากกว้างจนเกือบถึงใบหูก่อนจะพุ่งตรงเข้ามาหาลูกน้อยในอ้อมแขน อย่ามายุ่งกับลูกกูแม่พินร้องลั่น พ่อวันฟาดขวานใส่แต่กระสือเคลื่อนที่เร็วเกินไปมันหลบคมขวานแล้ว ทะยานขึ้นไปติดเพดานเหมือนค้างคาวก่อนจะแผดเสียงแหลมสูงจนแสบแก้วหูไส้ของมันขยับไปมาเหมือนมีชีวิต ทันใดนั้น เสียงสวดมนต์ดังมาจากข้างนอกหลวงพ่อจากวัดพร้อมชาวบ้านหลายคนถือคบไฟและหอกไม้ไผ่ปลายแหลมกำลังเดินมุ่งมาที่บ้าน กระสือหันขวับดวงตาแดงฉานเปล่งสงสารมันส่งเสียงคำรามอย่างเดือดดาลก่อนจะพุ่งออกจากบ้านไปในความมืด แต่เรื่องยังไม่จบ วันรุ่งขึ้นชาวบ้านออกตามหาต้นตอของกระสือพวกเขามุ่งหน้าไปยังกระท่อมร้างท้ายหมู่บ้าน และพบหญิงชราร่างผอมหนังหุ้มกระดูกนอนหอบหายใจรวยรินอยู่บนเสื่อเก่าๆปากของนางเต็มไปด้วยคราบเลือดเนื้อตัวเหม็นคลุ้งไปด้วยกลิ่นสาบสาง มันต้องเป็นนางกระสือบ้านเรา หลวงพ่อหยิบสายสิญจน์ขึ้นมาผูกข้อมือหญิงชรานางเริ่มดิ้นทุรนทุรายปากร้องขอชีวิตแต่ไม่มีใครสนใจชาวบ้านช่วยกันตอกเสาไม้ลงบนพื้นแล้วจุดไฟเผากระท่อมทั้งหลัง เสียงกรีดร้องของหญิงชราแผดดังไปทั่วหมู่บ้านเปลวไฟลุกท่วมกระท่อมกลายเป็นเถ้าถ่านในเวลาไม่นาน ชาวบ้านโล่งใจคิดว่ากำจัดกระสือได้สำเร็จ แต่พวกเขาคิดผิด คืนต่อมาขณะที่ทุกคนหลับไหลเสียงหอนของสุนัขก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ เสียงนั้นดังกว่าเดิม ไม่ได้มาจากท้ายหมู่บ้าน แต่มันดังขึ้นจากทุกทิศทุกทาง พ่อวันสะดุ้งตื่นค่อยๆเปิดหน้าต่างออกดู ท่ามกลางความมืดมิดมีดวงไฟสีเขียวสลัวมากกว่าหนึ่งดวง มันลอยอยู่เหนือยอดไม้นับสิบดวงวงเวียนอยู่รอบหมู่บ้าน ราวกับกำลังมองหาเหยื่อรายต่อไป กระสือไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มันกำลังมาและมันไม่เคยจากไปไหน จงระวังคืนเดือนมืดเมื่อไหร่ที่หมาเริ่มหอน เมื่อนั้นมันอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คิด หลังจากที่ชาวบ้านเผาหญิงชราผู้ต้องสงสัยว่าเป็นกระสือหมู่บ้านหนองขวัญ ก็เงียบสงบลงเพียงชั่วครู่ทุกคนต่างคิดว่าฝันร้ายได้จบลงแล้ว แต่พวกเขาคิดผิด คืนเดือนมืดถัดมาสุนัขทั้งหมู่บ้านหอนรับกันเป็นทอดๆ ตั้งแต่หัวค่ำบางตัวหางจุกตูดวิ่งหนีไปหลบอยู่ใต้ถุนบ้านพ่อวันเฝ้าจับตามองอยู่หน้าต่างนับจากคืนนั้นที่เห็นดวงไฟเขียวสลัวเขาก็ไม่เคยนอนสนิทอีกเลย แต่คืนนี้มันต่างออกไป มันมาและไม่ได้มาตัวเดียว พ่อวันลูกหายไป เสียงกรีดร้องของแม่พินดังขึ้น พ่อวันวิ่งพรวดเข้าห้องเห็นเพียงรอยเลือดสีแดงสดเป็นทางยาวออกไปนอกหน้าต่าง ไม่นะ ไอ้หนูของข้า แม่พินแทบขาดใจนางพยายามจะวิ่งออกไป แต่พ่อวันคว้าแขนไว้แน่น แล้วเสียงสยดสยองก็ดังขึ้นจากท้ายหมู่บ้าน เสียงขบเคี้ยวเสียงดูดกลืนและเสียงร้องของทารกที่แผ่วเบาลงเรื่อยๆ ชาวบ้านหลายคนที่ได้ยินรีบวิ่งออกมาพร้อมคบไฟพวกเขาตามรอยเลือดไปยังลานกลางหมู่บ้าน และสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนแทบสิ้นสติ กลางลานดินข้างต้นไทรใหญ่ทารกตัวแดงกล่ำ ถูกฉีกอกออกกะโหลกแยกออกเป็นสองซีกไส้ และอวัยวะภายในห้อยออกมานองพื้นบางส่วนขาดวิ่นเหมือนถูกกัดกิน เหนือร่างทารกนั้นมีดวงไฟสีเขียวหลายดวงลอยวนอยู่ เงามืดค่อยๆเผยให้เห็นร่างที่น่าสะพรึงกลัว ศีรษะของหญิงแก่หลายคนแขวนห้อยต่องแต่งกลางอากาศไส้ยาวเป็นสายเลื้อยขยับไปมาตาหลุบลึกแดงฉานเปล่งเสียงหัวเราะเย็นเยียบ กระสือไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มันออกล่าพร้อมกันหลายตัว และคืนนี้มันได้เหยื่อแล้ว ชาวบ้านบางคนเป็นลมล้มลงบางคนโยนคับไฟใส่ กระสือแต่มันหลบได้หมด พร้อมกับพุ่งเข้ามาขย่ำชายเฒ่าคนหนึ่ง อากก ร่างของชายชราโดนกัดคอจนเลือดพุ่งพรวดก่อนที่กระสืออีกตัวจะพุ่งลงมาฉีกท้องเขาแล้วควักลำไส้ออกมากินสดๆเสียงดูดซาบของเหลว และเสียงขาดวิ่นของเนื้อหนังทำให้ทุกคนแข้งขาอ่อน หลวงพ่อและชาวบ้านที่เหลือเริ่มสวดมนต์เสียงดังพยายามไล่มันแต่กระสือเหล่านั้น เพียงแค่สยายยิ้มก่อนจะลอยจากไปทิ้งศพสองศพให้เหลือเพียงกองเลือดและเศษไส้ จากคืนนั้นหมู่บ้านหนองขวัญไม่เคยสงบอีกเลย เด็กเล็กเริ่มหายตัวไปทุกคืนบางคนพบเพียงเสื้อผ้าเปื้อนเลือดทิ้งไว้กลางทุ่งนาบางคนพบศพไร้ไส้ไร้หัวนอนตาเหลือกอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่พ่อแม่ร่ำไห้แทบขาดใจแต่ไม่มีใครทำอะไรได้ หมอผีจากหมู่บ้านใกล้เคียงถูกเชิญมาเขานั่งกลางลานบ้านจุดธูปเรียกวิญญาณกระซิบคาถาก่อนจะลืมตาขึ้นมาอย่างตื่นตระหนก ไม่ใช่กระสือตัวเดียวมันเป็นฝูง เขากล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา หมู่บ้านนี้ถูกสาปแล้ว จากนั้นไม่นานชาวบ้านเริ่มอพยพหนีไม่มีใครกล้านอนที่นี่อีกเสียงร่ำลือถึงหมู่บ้านต้องสาปกระจายไปทั่วบางคนว่ามันเคยเป็นหมู่บ้านของผู้ฝึกสายเวทพอพวกเขาตายวิญญาณก็ติดอยู่ที่นี่บางคนเชื่อว่ามีใครบางคนทำพิธีเรียกมันขึ้นมาและตอนนี้พวกมันไม่มีวันจากไป ภายในเวลาไม่ถึงเดือนหมู่บ้านหนองขวัญกลายเป็นหมู่บ้านร้าง บ้านเรือนทรุดโทรมวัชพืชขึ้นสูงบางบ้านยังเหลือรอยเลือดติดข้างฝาทุกค่ำคืนยังคงมีเสียงหมาหอนและถ้าหากใครผ่านไปแถวนั้นในคืนเดือนมืดพวกเขาอาจเห็นดวงไฟเขียวลอยต่ำและได้ยินเสียงกระซิบของกระสือที่กำลังมองหาเหยื่อรายต่อไป หิวหิวเหลือเกิน หลังจากที่หมู่บ้านหนองขวัญถูกทิ้งร้างไม่มีใครกล้ากลับไปเหยียบที่นั่นอีกหมู่บ้านค่อยๆถูกธรรมชาติกลืนกินบ้านเรือนพังทลายต้นไม้เลื้อยปกคลุมถนนทางเดินเสียงหมาหอนยังคงดังขึ้นเป็นระยะแต่ไม่มีใครกล้าพอที่จะไปดูว่ามันหอนเพราะอะไร แต่สิ่งที่แปลกประหลาดคือ ดวงไฟสีเขียวที่เคยลอยวนอยู่เหนือหมู่บ้านค่อยๆเลือนหายไป คืนแล้วคืนเล่าสุนัขเริ่มหยุดหอนเสียงกระซิบของกระสือเงียบหายไม่มีศพใหม่ไม่มีร่องรอยของเลือดไม่มีผู้คนพบเห็นเงาของมันอีก มันหายไปอย่างไร ไม่มีใครรู้ บางคนบอกว่าหมอผีที่มาทำพิธีในคืนสุดท้าย อาจจะสะกดมันไว้ได้แม้ไม่มีใครเห็นพิธีนั้นกับตาบางคนเชื่อว่าหลวงพ่อจากหมู่บ้านใกล้เคียงทำพิธีใหญ่สาปแช่งให้กระสือเหล่านั้นแตกดับไป แต่ก็มีบางคนเชื่อว่า มันแค่ย้ายไปที่อื่น กระสือเป็นวิญญาณเร่ร่อนมันอยู่ที่ไหนก็ได้ที่มีเด็กเกิดใหม่ ที่ที่มีความกลัวและความตายที่ที่มีคนเผลอไปเรียกมันโดยไม่รู้ตัว และมันอาจจะไม่ได้หายไป เพียงแต่ยังไม่มีใครพบมันเท่านั้นเอง คืนนี้หากได้ยินเสียงหมาหอนโหยหวน อย่าเปิดหน้าต่าง อย่ามองหาแสงสีเขียวในความมืด และอย่าถามว่ากระสือไปอยู่ที่ไหน เพราะมันอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด หลายสิบปีผ่านไปหมู่บ้านหนองขวัญกลายเป็นเพียงตำนานไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปอีกจนกระทั่งรัฐบาลส่งคนเข้ามาสำรวจพื้นที่เพื่อพัฒนาเป็นเขตการเกษตร วันแรกของการสำรวจทุกอย่างดูปกตินักสำรวจเดินสำรวจพื้นที่วัดขนาดแปลงดินบันทึกข้อมูลไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ในคืนแรกที่พวกเขากางเต็นท์พักค้างแรม เสียงหอนของสุนัขป่าดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง ทั้งๆที่ในระยะหลายสิบกิโลเมตร รอบหมู่บ้าน ไม่มีบ้านคนไม่มีหมา ไม่มีสัตว์เลี้ยง อากาศหนาวเย็นลงผิดปกติทั้งที่เป็นหน้าร้อน รอบๆพื้นที่ค่ายพักมีเสียงบางอย่างแว่วมาเบาๆ หิว หิวเหลือเกิน หัวหน้าคณะสำรวจสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกหัวใจเต้นแรงไม่ทราบสาเหตุ ขณะที่กำลังจะลุกออกจากเต็นท์สายตาของเขาเหลือบไปเห็นแสงสีเขียวสลัวๆลอยอยู่เหนือพื้นหญ้าไม่ไกลจากที่พัก มันไม่ได้หายไป มันยังอยู่ แต่คราวนี้มันหิวกว่าเดิม และนี่คือเรื่องราวสยองขวัญจากหลอนเล่าเรื่องหวังว่าทุกคนจะหลับฝันดีถ้ากล้าปิดไฟนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกความสยองขวัญที่เราจะนำมาเล่าให้คุณฟัง แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอให้คืนนี้ปลอดภัยจากความมืดมิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ